สวัสดีค่ะ มาแกะของเล่นกันนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่กับค่าย Showhand Studio นะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาแกะเซนิสึกันค่ะ แกะเซนิสึกันนะ เซนิสึนะคะ โอเค ไป แกะเลยค่ะ ดูเลขสิ 888 ทำมากี่ตัวนะพี่ นะคะ ก็มีเหมือนเดิมนะคะ โอ้โห ผลิต 1,120 ตัวนะคะ ผลิตเยอะมาก อ๋อ เมย์เป็นลำดับที่ 888 นะ เลขสวยเชียว เบอร์ตอง นี่นะคะ ค่ะหลังจากที่ไปส่องมาตามเน็ตแล้วนะคะ ก็ ตัวดาบที่ให้มานะคะ ก็ไม่ต้องวางหรือเสียบไว้ที่ไหนเนาะก็เนี่ยเอามาเป็น prop ประกอบกันให้มันครบ ที่เป็นเซนิสึนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันนะคะ นี่ในนี้เขามีนก ของเซนิสึมาให้ด้วยนะคะ จุนใช่ไหมนกชื่อจุนใช่ไหมคะ แล้วก็นี่สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ฐานก็สวยมากเลยนะคะ เขาตั้งใจทำอะ เขาละเอียดดีนะคะเนี่ยไม่ชอบ ดูการไล่สีนะคะ ไล่สีสวยมากเลยนะ นี่ด้านหลังก็มีการลงสีแบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเมย์จัดเข้ากวนของเขาแล้วเดี๋ยวเมย์ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ